17 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 ครับ กระทรวงการต่างประเทศได้รับแจ้งจากสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเทลอาวีฟ คณะกรรมการด้านการประเมินสถานภาพตัวประกันของรัฐบาลอิสราเอลได้พิจารณาหลักฐานแวดล้อมที่เชื่อได้ว่า ตัวประกันคนไทย 2 รายจากจำนวนที่ยังไม่ได้รับการปล่อยตัวอีก 8 รายเนี่ยมีการเสียชีวิตแล้วครับ ประกอบไปด้วยนายสนธยา อัครศรีและนายสุทธิศักดิ์ลินทลักษณ์ โดยคาดว่าเป็นการเสียชีวิตตั้งแต่ ต้นของเหตุการณ์เมื่อเดือนตุลาคมพุทธศักราช 2566 ทางรัฐบาลไทยขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อครอบครัวผู้เสียชีวิต โดยสถานเอกอัครราชทูตและกรมการกงสุลกระทรวงการต่างประเทศได้ติดต่อครอบครัวทั้งสองแล้วครับ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะประสานในการให้ความช่วยเหลือครอบครัวในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไป รัฐบาลไทยขอย้ำการเรียกร้องในการปล่อยตัวประกันที่เหลือทั้งหมดโดยเร็วที่สุด รวมถึงตัวประกันคนไทยอีก 6 คนครับ ให้กลับคืนสู่มาตุภูมิโดยปลอดภัย รวมถึงเรียกร้องให้ทุกฝ่ายเนี่ยใช้ความพยายามอย่างสูงสุด เพื่อบรรลุการเจรจาและนำไปสู่การแก้ไขวิกฤตการณ์ด้านมนุษยธรรมในกาซาโดยทันที ซึ่งถ้าย้อนกลับไปนะครับ ความไม่สงบนะครับของกลุ่มฮามาสที่ได้บุกไปที่อิสราเอลและจับคนไทยไปนะครับ ณ ขณะนี้ยังมีตัวประกันที่ค้างอยู่ยังไม่รู้ชะตากรรมอีก 6 รายครับ ซึ่งอย่างที่ทางกระทรวงการต่างประเทศแจ้งมาว่าเป็น ทางไทยเนี่ยก็ทำเต็มที่นะครับ แล้วก็พยายามเรียกร้องให้มีการปล่อยตัวให้ได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็เร่งในการช่วยเหลือตัวประกันให้กลับสู่ประเทศไทย ซึ่งคนไทยเองนะครับ ทั้งหมดเลยเนี่ย ไม่ได้เป็นคู่ขัดแย้ง แล้วก็เรียกว่าแทบจะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับความขัดแย้งยาวนานที่มีในส่วนของปาเลสไตน์อิสราเอลหรือแม้กระทั่งกลุ่มก่อการร้ายต่างๆ